พี่เมย์สวัสดีค่ะ หนูรอดูละครพี่เมย์นะคะ สิ้นแสงตะวัน พี่เมย์เสียงออมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะปกติอะเสียงออมแบบ ไม่ได้แหบ เฮ้ยแม่คุยอะไรกัน หลิงปิง <laughs> ไปเจาะยางพี่กวางได้ไหมคะ พี่เมย์เฟื่องคือนางเอกเมรอน เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยอย่างนี้ เป็นเพลงที่ติดอยู่ในหัวฉันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอกเลยว่าที่สวยมาได้เพราะว่ากระจกแฟนคลับ มีแต่คนบอกว่าให้ฉันอ้วนขึ้น ก็จะบอกว่าฉันแค่ผอมลงนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็นน้ำหนักที่ฉันพอใจแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ ไม่ต้องห่วงนะ Oh my god. Susie has also arrived. Yes, of course. She's right here. She's in this live, right? พี่ไอแค่ทำอะไรหึ Remember to drink water. I have no water right now. I have no water with me right now. Okay. Can you speak in uh can you speak Chinese? You <laughs> can you speak Chinese? I love you. I I cannot speak Chinese, but there are simple sentences that I have learned. Um, I think it's like 你好谢谢 and like and like 我爱你อะไรเงี้ย Just that. Have you seen Hong Kong's gift? Yes, of course. I unpack <laughs> I unpacked all of it already. I think I have a problem with my eyelashes today. Um, do you have eyelash glue? I forgot to bring it. Um, it's okay. Sleep early. Uh, come on. อุ๊ยอืมอย่างงี้ก็ดีนะแฮนนัตตี้หกสาม I miss you too.
ทุกคนคือเสียงออมอะ เสียงออมดูไม่ไหวแต่จริงๆมันไหวนะคือมันแค่แหบมันไม่ได้เจ็บหรือแบบระบมอะไรนึกออกปะคือไม่ได้ต้องกินยาอะไรแล้วอะ เพราะอันนี้ นี่อ้ายว่ามาอุ้ยขนมเหรอ
ใช่
อยากกินขนมหิวข้าว
กินสิ
ไหน เว
อุ๊ยติดหวัดออม
ว้าย
ออมหายแล้ว
ออมไม่ได้เป็นหวัดเหรอคะออมหายแล้วออมแค่เสียงแหบ No, no school today. No, I just I just um I just get back from school. เสียง แตกหนุ่มตลอดไปมาก
ใช่ฉันเป็นคนบอกเองอะว่าเอาไหมห้าครึ่งฉันถาม
พี่แต้วพี่แต้ว พี่แต้วบอกเจ้าออมเจ้าออม
เอา เอาไหมเอาไหม ก็คืออยากให้เขา แม่เป็นคนบอกเองอะว่าห้าครึ่งเอาไหม
อ้าว มีคนอยู่เต็มเลยอุ้ย
จ้ะ
อุ้ยทำไมหน้าใสอ่ะ
ไหนกิน
อยู่ดีๆหน้ามีฟิลเตอร์เวอร์มาก คิดถึงคุณออมคิดถึงคุณใจเหมือนกัน
พี่ออมจะพี่ออมใส่รองเท้าไว้ก่อนได้ไหม
นะครับ งั้นฝากไลฟ์ต่อได้ไหมคะ
อืม
เนี่ยเวลาถือนะถืออย่างนี้หน้าคุณจะสว่างใสระวังเห็นข้างนอก
หน้าใหญ่อ่ะ น้อง ใส่รองเท้าสิคะมาแอบดูแม่ทำไม
คู่ไหนสีดำหรือสีเงิน
ลองดูสิ
ฉันชอบ
ปิดไฟได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวแล้วมองไม่ เห็นไฟไปไหนคะแม่ก้อยอ้าวไปงานไงลูก
แม่เอา
หนูมา
ใส่คู่นี้นะ
หรือเปล่า รักษาสุขขอบคุณนะคะ
เอาใส่คู่นี้นะแม่
ได้สิไม่เอ้าใส่สีเพชรขาวๆไม่ใช่หรอคะ
อืม ก็ได้
สวัสดี ค่ะทุกคนว้าว ออมกรณ์นภัส Official สวัสดีค่ะ
วันนี้มีใครที่เรารู้จักดูอยู่บ้างกด
กดยังไงหรอ อ้าว อ้าว สวัสดีค่ะ รักรักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเช่นกัน
<laughs> แม่เหมือนคนแก่ไลฟ์
อะไร
แม่เหมือน
<laughs> แล้วออมส่งมาแล้วแม่จะคุยอะไรกันดีแม่ก็เขิน
แม่เหมือนคนแก่ไลฟ์อะขอให้ทุกคนมีความสุข
ออมบูลลี่แม่
แม่เหมือนคนแก่ไลฟ์อะ
ออมบูลลี่แม่ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ออมนิสัยไม่ดีใช่ไหมคะทุกคน เสร็จหรือยัง
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลาย เสียงอะไรจะกลับ
เสียงถ้าวันนี้น้องออมเสียงน่าเกลียดก็ขออภัยแทนด้วยนะคะ ฮะแม่อ่านภาษาจีนไม่ออก ทุกคนพร้อมกันหรือยัง บางครั้งบางทีอาจจะเริ่มก่อนก็ได้ก็ได้นะคะ ใช่ปะคะ
ใช่
หายไวๆนะคะ แม่ไม่ได้เป็นอะไรนี่คะ สวัสดีค่ะนั่นไงน้ำน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ
นั่งนะคะกำลังใส่รองเท้าที่ใส่
ลูกก็ต้องดูไลฟ์ก็ต้องไลฟ์นะคะ
มันก็นั่นน่ะในไลฟ์ลูกแม่หมดเลยนะ
สวัสดี แม่ก็ไม่กล้าแบบทุกคนแต่ก็แข็งแรงนะเพราะออมบุรี
เอาได้
นี่ก็คือเห็นเหนียงแม่ปะ
เห็นแม่ก็ยกสูงเลยดีไม่เป็นไรเห็นได้นิดหน่อยยกไฟไปด้วยยกไฟไปด้วย
โอ๊ ยกลัวหน้าตัวเอง
ยกไฟไปด้วยเดี๋ยวหน้าเสย นั่นแหละนั่นแหละแม่เอาหน้าเข้ามาในไลฟ์สิ
ไม่เอาเห็นแขนแม่ก็ดีใจแล้วเพราะแขนแม่ใหญ่มากดูสิ น้องออมเร็วๆใส่เสร็จหรือยัง
ยังคะ
งั้นเอาไฟไป
โอเค
นี่ไง ขอขอบคุณกระจกที่แฟนๆให้มานะคะ มันมีประโยชน์ มันมีผลกับชีวิตแม่มากเลย จริงเลยนะ
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
มาเลยค่ะ เอาทำเหมือนเมื่อกี้ใหม่ดิ เอาไฟเอาไฟเสย เอาเอา โอ๊ยขอโทษ
สวัสดีค่ะไลฟ์คนแก่จบไปแล้ว
นิสัย
พี่ Yellow Skirt สวัสดีค่ะพี่โอม อุ้ย พี่เมย์ พี่เมย์ยังดูอยู่เลยหนูเขินอ่ะ หลิงหลิงควองหลิงหลิงควองสวัสดีเด็กฟิล์ม สวัสดีค่ะ เป็นเด็กฟิล์มนะคะ ตอนแรกเป็นเด็ก econ แล้วก็เป็นเป็นเด็ก econ ตอนปอตรีแล้วก็เป็นเด็กฟิล์มตอนปอโทฮะตีโทใช่ ที่ต้องมุมเสยหน่อยเพราะว่า กลัวเห็นที่จอดรถอะไรเงี้ยมันจะไม่ปลอดหลอดปูดไหลพุยนะคะ ตาฝั่งหนึ่งทำกับข้าวอีกฝั่งหนึ่งดูไลฟ์ออฟแบบเป็นตาออกไปสองข้างเหรอเอาจริงว่าเอาว่าตะเกียแม่ไม่เห็นคอมเมนต์รู้ป่ะ <laughs> พี่อมบอกว่าหวัดดีครับออมหวัดดีครับแม่ก้อยสวัสดีค่ะ นี่พี่โอมเล่นหนังเรื่องเดียวกับออมนี่นะจะบอกให้รอดูหรือยัง หนังเรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นน่ะ Two person left streaming น้องจิบน้ำไปบ่อยโอ้ยตอนนี้ไม่มีน้ำในรถโอ้พักเท่าไหร่พักเท่าไหร่อยากดูแล้วว่าอยากไปงานโปรโมทอะคือแบบมันน่าจะสนุกอะพี่ๆเขาตลกอะพี่เฟยพี่โอ้ย baby you are so sweet get well soon thank you อืมที่เราจะมีสู้เค้กขึ้นจมูกเวอร์ อันนี้อาจจะเป็นลงคอ อันนี้อาจจะเป็น feel แบบหวัดลงคอ ไม่หายอะไรเงี้ยอืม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 น้องออมไม่เจ็บคอเลยค่ะ Please sing please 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 ตอนนี้ไม่น่ารอดนะครับ Please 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 don't prove I'm right.
อุ๊ยไม่มีสาระเลยอะคือร้านนี้ไม่มีสาระคือแบบเชิญชวนมางานยังโอท็อปนะคะทุกคน ไม่มีสาระเลย Things that you like. No, it's not as <laughs> it's not as correct like drink more water, please. Okay, I have no water in the car right now. We have water. <coughs> Let me see, let me see. เฮ้ย เดี๋ยวต้องฉีดน้ำหอมแล้วนี่นี่นี่เดี๋ยวจะรีวิวน้ำหอมเอ้ยอันนี้เป็นน้ำหอมที่แฟนคลับซื้อให้ ตุ๊ดตุ๊ดอ่ะแค่นี้พอเห็นแค่นี้พอตุ๊ดตุ๊ดหอมมาก ฉันใช้ไป ใช้ไปเยอะแล้วนะ อากูชินตากามุจะลงท่อฉันอยากได้ power bank ยาโอก็มี ฉันมีทุกอย่างเลย ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะเจอกันบาย